บรรยากาศโค้งสุดท้ายกันในการเตรียมตัวของเราก่อนที่จะแข่งถึงวันแข่งจริง เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้เรามีนักกีฬาครบทุกคนแล้วลักษิกาคำขำเข้ามาเมื่อวานนะครับเราเริ่ม ซ้อมกับน้องๆ ต้องเรียกว่าเต็มทีมมีการซ้อมคู่ ซึ่งเราก็คาดหวังว่าจะมีคู่ ใครคู่ใครก็ได้ซ้อม อย่างวันนี้ มือหนึ่งมือสองเนี่ย อาวุโสสูงสุดลักษิกาคำขำกับเอิร์ธเพียงทานผีพืช ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นตัวหลักของเรานะครับแรงก็สูงที่สุด ประมาณ200เศษๆนะครับทั้งคู่ ส่วน ในการแข่งขันเนี่ยมันจะมีเดี่ยวมือสองเดี่ยวมือหนึ่งแล้วจบด้วยคู่ ซึ่ง ถ้าไม่เกินกำลังเราอาจจะให้ รุ่นน้อง นะครับ ก็มีไหม กับแนทซึ่งเป็นมือคู่ที่เล่นได้ดีทีเดียวนะครับซ้อมวันนี้กับรุ่นพี่ สองคนเนี่ย ก็ถือว่าสูสีนะถือว่าเรา ทีมเราเนี่ย เต็มที่รุ่นน้องก็ไล่รุ่นพี่มาใกล้เคียงกันมากนะครับทั้งเดี่ยวทั้งคู่วันนี้ก็ได้ถือว่าได้ซ้อมทั้งเดี่ยวทั้งคู่ว่างั้นนะครับ เพราะวันก่อนก็ยังขาดลักอยู่ก็ยังไม่ได้ซ้อมคู่ซึ่ง เราจริงๆแล้วเนี่ยนักกีฬาของเราเนี่ยเดินทางออกแข่งต่างประเทศนะครับบางทีก็ไปด้วยกันบางทีก็ไม่ได้ไปด้วยกัน บางครั้งก็ได้คู่กันบางครั้งก็ไม่ได้คู่กันแต่ตอนนี้ต้องคู่กันแล้วเนี่ย การซ้อมอย่างวันนี้ถือว่ามีความสำคัญ อย่างที่ว่าเป็นโค้งสุดท้ายก่อนจะมีการแข่งขันวันอังคารเนี่ยมันก็ต้องซ้อมกันบ้างเพื่อสร้างความกลมกลืนความเข้าใจทีมเวิร์ก นะครับแผนการเล่นของคู่แต่ละคู่ วันนี้ก็ได้เห็นแล้วว่า โอเค ดีทั้งคู่ทั้งคู่รุ่นพี่คู่รุ่นน้องนะครับที่เล่นกันอยู่
ความมั่นใจเป็นไงครับอาจารย์
ผมเดินดูแล้วใน ทั้ง6ทีมที่แข่งเนี่ยนะฮะ เราก็เห็นมีความแตกต่างกันมากน้อยในเชิงสรีระอย่างอุซเบย์นี่รูปร่างดีมาก อินเดียก็ดีลงมาส่วนญี่ปุ่นเกาหลีนี่ไม่เราไม่แพ้ เปรียบ ร่างกายดูการตีสโตรกการตีน้ำหนักการตี ของเราก็ ยังดูน่าจะดูดีกว่า 2-3 ทีม นะครับ แล้วก็แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะกีฬาคือการแข่งขัน ทุกอย่างมาตัดสินในเกมที่ขณะที่แข่งขัน ใครตีเสียมากเสียน้อยใครตี winner มากน้อย เป็นการตัดสินใจ แล้วคู่แต่ละคู่เนี่ย ต้องบอกว่าใน 6 ทีมเนี่ยผมว่าเราอยู่ในกลุ่ม 4 ทีมข้างล่าง ซึ่งน่าต้องบดกันอย่างมือหนึ่งมือสองเขาเนี่ยจะเป็น จีน นะครับ จีนอุซเบกเจ้าภาพก็ไม่เลวนะครับน่าจะเป็นทีมเต็ง คาดว่าเราน่าจะรักษาเป้าหมายคือรักษาอยู่ในกลุ่ม 1 โซนเอเชียโอเชียเนียให้ได้นั่นคือเป้าหมายเราคงไม่ คาดหวังเกินกว่าที่มันควรจะเป็นเช่นชนะเลิศ1 ใน 2ของกลุ่มเนี่ยผมว่า อาจจะยากแต่เป็นไปได้ อะไรก็เป็นไปได้นะครับนี่คือกีฬาลูกกลม